อีกแล้วนะครับ Nick Rock Gamer ในเกม Zombie Dash วันนี้เราก็จะมาเริ่มเล่นกันเลย ถึงจะแหลกก็ไม่เป็นไรนะครับ ปัง มาแล้วนะตัวที่หนึ่งจริงๆผมเล่นไปแล้วล่ะดูจำนวนการฆ่าซอมบี้ของผมได้นะ ช่างแหลกเหลือทน จะจนใจเอ่ย ไอ้เจ้าซอมบี้โง่
แต่โดนสเก็ตอย่างเดียวงั้นเราไปขอให้พวกผู้ชายสอนให้ดีมาก
สไลด์ได้ปะไม่ได้สินะเกม ไม่ใช่คุกกี้รัน
ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเลยอะอยากให้ช่วยสอนให้หน่อยจะได้
ชืบ
อ๋อได้สิ งั้นเรามาจับคู่เป็นสองคนกันดีกว่านะ
ออดออด เฮ้ยยึด เด้
ก่อนนะมารุโกะเดี๋ยวฟูจิคิก็มาแล้วเธอคู่กับฟูจิคิกันแล้วกัน ไปก่อนนะ
เอ้ยล่วงเลยเป็นไง ขออีกรอบครับขออีกรอบจริงๆรอบนี้รอบสุดท้าย
ซากุระ
ระหว่างนี้ฟังเพลงไปก็ได้นะครับ เพราะดีด้วย
ไงเนี่ยโถ่ยังไงก็เป็นที่ยายกันแหละ
ปืนลั่น
ดูสิ
ว้าย
ก็สนุกดีออก
ไอ้ยา
ดูสิหัวเราะกันใหญ่เลย
เจ้านกน้อยคอยบินสวยหา เจ้าทาราเล่นลมชมตะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เปลืองเปลืองเปลืองกระสุนเปลืองกระสุนเปลือง ขอโทษครับ ยิง ยิง
แล้วนายไม่อยาก
ชอบจังเลย
เหรอ
ถึงแม้ว่าฉันจะเป็นคนขี้ขลาดแต่ฉันก็โกหกใจตัว
โอ้เย่
ไม่งั้นเหรอแต่ถ้าเป็นฉันฉันจะสู้กับใจตัวเองเลยนะ
เหยียบมัน เหยียบมัน
น่าเบื่อจังเลย
เกาะพังไปซะแล้ว
แบบนี้
ปืนเดิม เปลี่ยนด่าน
ฉันเองก็เบื่อนะ
เพลงมันล็อกมากท่านผู้ชม ชอบมาก เวอร์ยอมเสียเลือดนะ เพื่อเงินหรือเปล่าวะ ทำไมมันร้อนจังเลย
เห็นไหมเราก็แบบนั้นสิ นายเล่นสเก็ตเก่งออกจะเป็นยังไง